สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัชตุลาธนเปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวสสพรรคก้าวไกลเตรียมย้ายสังกัดไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหากพรรคก้าวไกลถูกยุบ ว่าตนคิดว่าเรื่องนี้พูดกันได้แต่เรื่องยังไม่เกิดและที่ผ่านมาต้องเรียนตามตรงว่ามีความพยายามจากหลายพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลที่จะติดตามกับสมาชิกของพรรคก้าวไกลเยอะมาก เพื่อหวังดึงสสก้าวไกลหรือที่เรียกว่าซื้องูเห่าและจนถึงวันนี้ตนยังมีความมั่นใจในสสของพรรคก้าวไกลว่าจะเคารพกับความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้อย่างไรก็ตามเป็นการพูดในสิ่งที่ยังไม่เกิดทั้งที่วันที่เจ็ดสิงหาคมตนยังมั่นใจว่าพรรคก้าวไกลจะชนะคดี ส่วนต้องมีการกำชับสสว่าอย่าให้มีงูเห่าหรือไม่นายชัยธวัชบอกว่าไม่ต้องกำชับเพราะตนสื่อสารในพรรคว่าเราต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกคนอย่าไปทำให้เกิดบรรยากาศจับจ้องจับผิดว่าใครจะเป็นงูเห่าหรือจะย้ายพรรคซึ่งเป็นบรรยากาศไม่ดีในการทำงานและไม่เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันจึงไม่มีการไปกำชับ ทั้งนี้สสในพรรคไม่มีการอ่อนไหวเพราะกำลังใจดีและยังเดินหน้าทำงานตามแผนงานเป้าหมายที่วางไว้ ส่วนกระแสข่าวที่คนของพรรคก้าวไกลไปคุยกับพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลเพื่อเทคโอเวอร์นั้นนายชัยธวัชบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีความชัดเจนว่าใครเป็นคนไปคุยแต่ตนคิดว่าตอนนี้คนพยายามไปโฟกัสว่าหากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่เจ็ดสิงหาคมไม่เป็นผลดีต่อพรรคก้าวไกลโดยกฎหมายสสต้องไปหาพรรคสังกัดใหม่บางคนก็คิดข้ามไปล่วงหน้าทั้งแกนนำพรรครุ่นใหม่พรรคใหม่จะเป็นอย่างไรซึ่งตนย้ำว่าสิ่งที่อยากให้โฟกัสคือเนื้อหาในคำวินิจฉัยในวันดังกล่าวจะเป็นอย่างไร และไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรตนคิดว่าอยากให้ติดตามว่าเหตุผลและหลักกฎหมายคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่และจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพรรคก้าวไกลเท่านั้นแต่จะส่งผลต่อการเมืองไทยโดยรวมในอนาคตซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าพรรคก้าวไกล ส่วนหากพรรคก้าวไกลถูกยุบหายไปหนึ่งพรรคจะส่งผลกระทบต่อภาพทางการเมืองหรือไม่นายชัยธวัชบอกว่าตนหมายความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องอนาคตของพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่จะเกี่ยวพันกับการใช้หรือตีความกฎหมายรวมถึงการให้ความหมายกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าเรื่องพรรคก้าวไกลหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งตนคิดว่านัยยะความสำคัญของคำวินิจฉัยเป็นเรื่องใหญ่มากจึงไม่อยากให้มองไปเฉพาะแค่เรื่องพรรคก้าวไกลหรือมองข้ามช็อตไปแล้วในอนาคตพรรคใหม่จะเป็นอย่างไร และตนเชื่อว่าในข้อต่อสู้ทางข้อเท็จจริงและทางกฎหมายของพรรคก้าวไกลมีน้ำหนักพอที่ศาลจะรับฟัง